สวัสดีปีใหม่ค่ะทุกคนขอต้อนรับสู่ช่อง Forfa Style นะคะ ใครยังไม่ได้กด subscribe ฝากกดไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะก็จะมีโปรแกรมก็คือนัดกินข้าวกันแล้วก็แลกของขวัญ แต่ว่าของขวัญของเราจะมาในธีมเสือนะ วันนี้ตามมาดูนะคะว่าฟอจะได้ของขวัญอะไรไปแลกกับเพื่อนๆนะคะ แล้วก็แก๊งขาเบียดของฟอจะมีใครบ้างค่ะ มาดูกันเลย ก็คิดว่าเดี๋ยวจะไปซื้อที่ Central Village นะ น่าจะอยู่ใกล้ๆแถวๆนี้ เนื่องจากฟอร์อยู่ ที่สุวรรณภูมินะคะ เดี๋ยวจะลองไปดูนะคะว่าที่ Central Village จะมีอะไรบ้าง ของมีหลายอย่างนะคะที่น่าซื้อแต่ว่ามันยังไม่เข้าธีมเสือของเราอ่ะ ได้มา3ชิ้นนะคะ ก็มีของที่แลกของขวัญ1อัน แล้วก็มีของที่จะซื้อให้เป็นของขวัญวันเกิดเพื่อนล่วงหน้า1อันนะคะ แล้วก็ซื้อให้ตัวเอง1อันนะคะ มาถึงแล้วนะคะ สยามบรัสเซอรี่นะคะ เปิดตัวสมาชิกแก๊งขาเบียดที่ตอนนี้ไม่เบียดแล้วนะคะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณมวค่ะ
ออกกำลังค่ะ ก็คุมอาหารนิดหน่อยนะคะ จากเอว 28 ถุย 27 ลงมาเหลือ 25 นิด
อุ้ย นี่จะกินได้หรือเปล่าคะเนี่ย อันนี้ถือว่า
ๆกินได้
โอเค
ค่อยไปเอาออกทีหลัง
อันนี้นะคะก็เป็นคารามารีนะคะ กับเกซาดิยานะคะ มันน่ารัก ใช่ กุ้งกิ้งน่ารักมาก เปิดตัวแก๊งขาเบียดอีกคนนึงนะคะ
อันนี้ขาเบียด
เอาอะไรมาเบียด
อันนี้นะคะทุกคนอันนี้คือคุณจอจอนะคะ
ตอนนี้เบียดแล้วตอนนี้เบียดแล้วมา
คุณจอจอในตำนานนะคะ ตำนานอะไร
ตำมานานละ
สรุปก็คือวันนี้จะมากัน3คนนะคะ ได้แก่คุณจอจอ
นะคะ
ค่ะ
ไม่มีใครครบแล้ว
เราก็ถึงขั้นขอร้องเพื่อนนะคะ ว่าอย่าเทเพราะว่าไม่มีใครครบแล้วนะคะ เหลือกันอยู่แค่นี้นะคะ
ไม่มีใครครบแล้วจริงๆไปกับคนอื่นไม่ได้แล้ว
อันนี้ก็คือคุณมว ตอนนี้ทุกคนก็แบ่งงานกันทำนะคะ คุณมวก็กำลังเลือกเครื่องดื่มนะคะ ส่วนคุณจอจอกำลังเพิ่งมาถึงนะคะ
ชื่นชมร้านอยู่
ชื่นชมร้านอยู่ค่ะ คืออันนี้ก็เป็นตำนานอย่างหนึ่งนะคะ ที่เราเลือกโถอะไร เลือกอันนี้นะคะ มาเพื่อเป็นการจับฉลากนะคะ แบบปิดร้านปาร์ตี
ปิดร้านกินกัน้ 3คนจริงๆจริงๆฝั่งนู้นก็สวยแต่ว่าเลือกตรงนี้ละกันจะได้ดูแบบไม่เคอะเขินอะไรอย่างเงี้ย
แจงที่คุณแจง
กินหรูอยู่แพง
เลือกไว้แล้วนะคะ ถึงเวลาที่เราจะมาจับของขวัญกันในปีนี้นะคะ เมื่อสักครู่ก็มีตุยนะคะที่ไม่ได้มาในวันนี้นะคะ ก็ได้ส่ง ฉลากทิพย์นะคะ มาให้เราจับด้วยค่ะ
เราเชื่อดวง
เราชนะก่อน
สรุปได้ของตัวเอง
แทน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 
ถ้าเป็นอันแบบไม่มีชื่อคือตุยนะ
เอาจริง
เย้ได้ของ
ของตุย
ตุย
ตุยนะคะ
ตุยเอาลายเสือนะเราเอาลายเสือครับ B34
เอ้ยอันคือรู้สึกว่าได้ชื่อตัวเองว่ะ
จริงเหรอ
เออได้ชื่อตัวเอง อ่ะเอาออกก่อนเอาออกก่อน
เอาใหม่ค่ะ เอาค่ะตื่นเต้นมากนะคะ
เอ้ย
ของใครคะ เย
ของคุณปอปอค่ะ
้ มีการเซ็นเซอร์
ถ้ามันใส่ไม่ได้
ถ้าฉันจะใส่ได้ไหมถ้าฉันจับได้ฉันจะใส่ได้ปะ
ได้
โอ้ยคิวน่ารัก
คิวถือไหมคะ
ต้อนรับปีเสือนะคะกับบราเสือ
เย
เอ้ยน่ารัก
นะคะ
้ เอาเป็นซ้าย คืออะไรอ่ะ
ใช่ไหมคือสายเอา
เอาซ้าย
อ่ะมาเปิด ได้ของ
จอจอ
ได้ของมวค่ะ
เย้ แสดงว่าตุยได้ของเรา
คืออะไร สอไปเฮ้
มันเป็นเสือ
ย น่ารักมาก เย
โอเค้ แล้วคือไงตุยก็ได้ของเรามันก็
ขอบคุณค่ะ
มีสตอรี่เหรอ
แอบมีความเสือนิดนึงด้วยความที่ฉันหาของตอนแบบ5 โมงเป็นของ
ตุ้ยเรารับมอบแทนนะ
เออไม่แต่ว่าอันนี้เป็นของขวัญให้คู่กับน้องเสือนะค
อ่า
มันคือ Gift Voucher นะคะเปลี่ยนทุกการใช้จ่ายของคุณให้เป็นดาว
ะ
ทาน
นี่ โอ้ยน่ารั
คิ
ก
ว
อ่าให้เสือด้วย
เย้ ยินดีกับตุยด้วย
ได้เสือด้วย ค่ะ
อ๋อขอให้ทุกคนที่มาดูมีความสุขมากๆนะคะ ขอให้ไม่เป็นโควิดค่ะ
โอเคค่ะ อ่ะค่ะ
สำหรับปีเสือปีนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกคนนะคะ สุขภาพแข็งแรงนะคะ ทั้งร่างกายและก็กระเป๋าตังค์นะคะ happy happy เฮงๆนะคะ
อวยพรให้ทุกคนมีความสุขตลอดปีเสือนี้เหมือนกันนะคะ สุขภาพแข็งแรงไม่เจ็บไม่ป่วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย
เที่ยวออกวะเนี่ย เที่ยววาย
<laughs>